วันนี้ที่หลวงปู่มาศาลาร้อยปีศิริราชนะครับ หลวงปู่มาทำอะไรครับ
อืม ที่จริงเราขออนุญาตสำนักพระราชวังไว้ว่าจะมาเจริญพระพุทธมนต์ประจำเดือน ในสัปดาห์ที่ ที่สามของทุกเดือนซึ่งเราทำมาตั้ง หลายปีแล้วล่ะตั้งแต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรง เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลศิริราชเราก็เริ่มมาเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลมาตลอด จนกระทั่งเดือนนี้เนี่ยเรานัดว่าจะมาเจริญพระพุทธมนต์ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ซึ่งขออนุญาตสำนักพระราชวังแล้ว ก็คิดว่าสำนักพระราชวังอนุญาตก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่เราก็ยังหวั่นใจว่าพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาจจะรุนแรงแต่เมื่อสำนักพระราชวัง อนุญาตเราก็มั่นใจว่าพระองค์ยังคงยังทรงพระชนชีพอยู่ แต่พอวันนี้ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งที่อยุธยาช่วยภัยน้ำท่วมก็ได้ทราบข่าวจาก เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงสิ้นพระชนเสียแล้ว ก็เลยขออนุญาตเจ้าของสถานที่คือสำนักพระราชวังว่าวันนี้จะจะเริ่มเข้ามาแล้วก็จะเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลตลอด จนกว่าจะ ถวายพระเพลิงพระศพ ก็ ก็ถือว่า เราลูกไทยหลานไทยได้ทำหน้าที่ของ ผู้ ผู้รักเคารพและเทิดทูนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความรักของคนไทยอย่าลึกเกินไปในเวลานี้ในโอกาสนี้ต้องออกมาแสดงพลังเพื่อให้ ให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าคนไทยรักพระเจ้าอยู่หัว สุดชีวิตจิตใจอย่างไร ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนได้ออกมา มาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ในวโรกาสอันสำคัญยิ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าช่วยชีวิตเราจะได้มีโอกาสอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ก็ เรียกร้องว่าให้คนไทยทุกคนได้ ออกมาทำหน้าที่ของลูกไทยหลานไทยที่ดีที่มีต่อองค์พ่อหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งของพวกเรา ฉัน วันนี้หลังจากไปแจกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็รีบกลับมาพาแม่เจริญมนต์แล้วก็นำพระสวดมนต์แล้วก็ รีบส่งน้ำแล้วก็เดินทางมานี่ตั้งใจว่า คืนนี้จะอยู่จนกว่าจะใกล้ ใกล้ ใกล้เข้าเขาเรียกว่าใกล้รับอรุณแล้วจะรีบเดินทางกลับไปวัดไปรับอรุณเพื่อไม่ให้ขาดพรรษา แล้วก็ เช้าๆก็จะเดินทางมาใหม่ จะทำอยู่อย่างนี้จนกว่าจะปลงพระศพ หรือว่าถวายพระเพลิงพระศพเสร็จ
ดังนั้นความรู้สึกคุณปู่หลวงปู่ตอนนี้นะครับพอหลวงปู่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ใจหนึ่งก็ แน่นอนละเรา ลูกไทยหลานไทยก็ต้อง ต้องห่วงใยพ่อ ซึ่งเราก็ไม่ไม่อาจจะปฏิเสธธรรมชาติของความเป็นจริงว่า สัตว์ทุกตนมนุษย์ทุกผู้ หนีหนีความตายไปไม่ได้ความตายเป็นสมบัติของทุกคนอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่คิดว่า ความตายครั้งนี้มันจะทำให้หัวใจของคนไทยต้อง ต้องมีความรู้สึกตายด้านไปด้วย แล้วก็ มันเป็นความสูญเสียพลัดพรากอย่างใหญ่หลวงของคนทั้งแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวทรง ทรง ทรงพระชนชีพอยู่ด้วย ด้วยประโยชน์ของคนทั้งชาติ เมื่อ พระองค์ทรงสวรรคต ก็ย่อมแน่นอนนะลูกไทยหลานไทยก็ย่อมรู้สึกว้าเหว่ แล้วก็ เหมือนกับจะสูญเสียสิ่งที่เป็น ที่รักอัน สุดซึ้งของตนไป สำหรับฉันแล้วชั่วชีวิตฉันถือว่าถ้าฉันแลกได้ระหว่างชีวิตฉันกับ พระชนชีพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฉันยินดีแลกนะ เพราะว่าความเป็นอยู่ของฉัน ไม่ได้ทำให้คนไทยมีความสุขเท่ากับที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนชีพอยู่แล้วทำให้คนไทยมีความสุข ฉันเชื่อว่า ถ้าฉันแลกได้ฉันก็จะแลก แต่เมื่อความจริงมันเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับแต่ก็ต้องต้อง ต้องบอกว่าเราก็ยังทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็ดีใจที่พระองค์ไม่ต้องมานั่งคือไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานด้วยพระโรคาพาธ แล้วก็ ไม่ต้องมารับภาระ ของบ้านเมืองที่ ถาถมใส่พระองค์มาชั่วชีวิต ถึงวันนี้ก็อยากเรียกร้องให้พี่น้องไทยทุกคนได้ ได้ตระหนักว่าพระเจ้าอยู่หัวทำงาน เพื่อ รับใช้พวกเรามาชั่วชีวิตชั่วพระชนชีพของพระองค์ พวกเราก็ต้องทำอะไรเพื่อจะตอบแทนพระคุณ ของพระองค์บ้าง และสิ่งนั้นก็คือ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและแผ่นดิน อย่ากระทำตนเป็นผู้อกตัญญูต่อแผ่นดิน อย่ากระทำตนเป็นผู้เนรคุณบรรพบุรุษ เราก็ทำตนให้เป็นต้นแบบและเยี่ยงอย่างที่ดี ที่กตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ ต่อลูกไทยหลานไทยในอนาคตเหมือนดังที่พระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงกระทำ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยฉันเชื่อว่าพระเจ้าอยู่หัวท่าน จะสวรรคตอย่างมีความสุข ที่ได้เห็นลูกไทยหลานไทยได้ทำงาน ตามรอยเบื้องยุคลบาทของพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งพระองค์ก็ทรงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะ ให้คนไทยได้มี ชีวิตอย่างมีความสุขและก็พอเพียง เหมาะสมตามฐานุรูปของตนไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมทะเยอทะยานจนกลายเป็นทำร้ายตนและก็ทำลายคนรอบข้างและสังคม ซึ่งพระองค์ก็ทำตนเป็นต้นแบบที่ดีให้พวกเราได้เห็นอยู่แล้ว มีหลายเรื่องหลายราวในอัตชีวประวัติพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงกระทำให้เป็นตัวอย่าง กับลูกไทยหลานไทย จะหยิบตรงไหนจับฉวยอะไรที่พระองค์ทรง ทรงงานทรงกระทำเป็นประโยชน์ทั้งนั้นในชีวิตของคนที่จะหยิบมาใช้ สำหรับฉันแล้ว ไม่ อะไรก็ได้ที่จะทำให้ชาติบ้านเมือง สงบสุข ประเทศชาติปลอดภัย คนไทยมีความสุข สิ่งแวดล้อม และสังคม อยู่อย่าง รุ่งเรืองเจริญเนี่ยฉันว่าฉันทำได้ทั้งหมด และพร้อมที่จะทำ ชั่วชีวิตฉันสิ่งที่ฉันรักก็คือ พระธรรมวินัย พระศาสดา และก็พ่อแม่ อีกคนหนึ่งหรือว่าอีกคู่หนึ่งอีก ทั้งสองพระองค์ก็คือล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ที่ฉันเทิดทูนและก็รัก หวงแหน ฉันโดนสอนมาให้เป็นคนตระหนักสำนึก ถึงบุญคุณของบรรพบุรุษและแผ่นดินและราชวงศ์จักรี โคตรเหง้าฉัน ทำงานรับใช้เบื้องยุคลบาท เราก็ตระหนักรู้ว่า เราต้องสืบทอดอุดมการณ์ของบรรพบุรุษ ถึงแม้ว่าเราจะทำไม่ได้ไม่ดีเท่ากับบรรพบุรุษที่ทำแต่ฉันก็เชื่อว่าฉันก็พยายามทำมาชั่วชีวิตละ ถึงวันนี้ วันนี้ที่ออกไป แจกข้าวสารอาหารแห้งต้องสารภาพจริงๆว่าฉันไปแจกด้วยความไม่มีความสุข เพราะตลอดเวลาเรารู้สึกกังวลและห่วงใยพระองค์
วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม